Have fun with Thai สนุกสนานกับภาษาไทย
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน ขณะนี้ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุแห่งมหาวิทยาลัยนเรศวร FM 107.25 MHz. Good morning everyone. You are listening to NURADIO and welcome to Have Fun with Thai. ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสนุกสนานกับภาษาไทยนะคะ ดิฉันณฐญธร อินทรกำแหง จากหน่วยการสอนภาษาไทยสำหรับชาวต่างชาติ คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ความสนุกสนานกับเกร็ดความรู้ภาษาไทย ที่จะช่วยให้คุณหรือใครๆ ได้เรียน ได้รู้ ได้สนุก และ have fun ไปด้วยกันในช่วงต่อจากนี้ค่ะ If you want to learn Thai with fun, you should listen to NURADIO Have Fun with Thai ค่ะ ท่านผู้ฟังเคยเจอปัญหาเวลาที่เราพูดหรือเขียนอะไรไปแล้วมีคนเข้าใจผิดไหมคะ ความเข้าใจผิดเนี่ยมันก็มีหลายระดับนะ ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้ประโยคเหล่านั้นในสถานการณ์อะไร ซึ่งถ้ามันเกิดขึ้นบ่อยๆในชีวิตประจำวัน มันก็สามารถส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ หรือประสิทธิภาพของการทำงานก็เป็นได้นะคะ Have you ever said or written something and had people misunderstand you? Misunderstandings can happen in different ways depending on the situation. If this happens frequently in daily life, it can impact relationships or work performance. แล้วความเข้าใจผิดนั้นมันเกิดจากอะไรได้บ้างล่ะคะ What could cause that misunderstandings? เช่น อาจจะมาจากการสื่อสารที่มันไม่ครบถ้วน incomplete communication หรืออาจจะมาจากการตีความที่แตกต่างกัน different interpretations หรืออาจจะมาจากภาษาหรือคำที่มันไม่ชัดเจนก็ได้นะคะ unclear words อย่างเงี้ยเป็นต้น ท่านผู้ฟังทราบไหมคะว่ายังมีอีกสาเหตุหนึ่งที่เราอาจจะลืมนึกถึงไปก็คือการที่คำหนึ่งคำเนี่ยอาจจะมีหลายความหมายก็ได้นะคะ Another reason we might have never noticed is that words can have many meanings. จึงทำให้ประโยคที่สื่อสารออกไปนั้นมันไม่ชัดเจน สร้างความสับสนและเกิดความเข้าใจผิดได้ในที่สุดนั่นเองค่ะ คำหลายความหมายนะคะ มันก็คือคำที่สามารถมีความหมายได้มากกว่าหนึ่งอย่าง ขึ้นอยู่กับบริบทที่ใช้ในประโยคหรือในสถานการณ์ที่มันแตกต่างกันนะคะ If one word can have many meanings, Have Fun with Thai today will show you some examples with meanings and sentences in different situations. ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ตัวอย่างเช่น ช่วยดับไฟหน่อย จะเห็นนะคะว่าคำว่าไฟเนี่ยมันมีได้หลายความหมายนะคะ ที่เราจะรู้จักกันความหมายที่หนึ่งเนี่ย ไฟหมายถึงสิ่งที่มันมีความร้อนใช่ไหมคะ หรือ fire แต่คำว่าไฟเนี่ยมันยังหมายถึงหลอดไฟ the light หรืออาจจะหมายถึงไฟฟ้า electricity หรือถ้าเราไปใช้ในความหมายแฝงนะคะ มันก็จะหมายถึงความเดือดร้อน หรือสถานการณ์ตึงเครียดบางอย่าง ก็คือ intense situations นะคะ อย่างเช่นสถานการณ์ในช่วงภาวะสงคราม อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ แล้วความหมายที่5เนี่ย ก็เป็นความหมายแฝงด้วยเช่นกัน หมายถึง passion ในการทำงานนั่นเองค่ะ ดังนั้นช่วยดับไฟหน่อย จะดับไฟไหนดีอะคะ จะไฟที่มันเป็นไฟที่มันร้อน หรือไฟที่มันหมายถึงหลอดไฟ หรือไฟที่หมายถึงไฟฟ้าที่มันไหลแล่นผ่านสายไฟ หรือไฟที่นี่คือไฟสงคราม ไฟแห่งความเดือดร้อน หรือไฟในการทำงาน ไม่น่าเชื่อนะคะ ว่าคำว่าไฟคำเดียวมันมีได้หลายความหมายได้ขนาดนี้ ดังนั้นจากประโยคช่วยดับไฟหน่อย มันก็ทำให้เราสับสนได้ใช่ไหมคะ ว่ามันจะเป็นการดับไฟไหนกันแน่ ต่อมาค่ะ ตัวอย่างที่สอง จากประโยคนี้นะคะ ดาวดวงนี้โดดเด่นและน่าสนใจ คำว่าดาวค่ะ มันมีได้หลายความหมายนะคะ ความหมายแรกที่เรามักจะคิดถึงเลยก็คือดวงดาวที่อยู่บนท้องฟ้าที่เราเห็นในตอนกลางคืนก็คือ star นั่นเองนะ ความหมายที่สองดาวในที่นี้มันอาจจะหมายถึงบุคคลที่มีชื่อเสียงก็ได้ค่ะ โดยเฉพาะในวงการบันเทิงนะ อย่างเช่น ดารานักร้องเป็นต้นนะคะ ซึ่งมันก็คือ celebrity or famous person ก็ได้นะคะ นอกจากนั้นการใช้คำว่าดาวอาจจะใช้ในวงการกีฬาก็ได้ที่ไม่ต้องเป็น entertainment ก็ได้นะคะ ซึ่งเขามักจะใช้กับคำว่าดาวดวงใหม่ the new rising star ซึ่งเป็นนักฟุตบอล นักเทนนิส นัก วอลเลย์บอลนี้ก็ได้ ซึ่งเป็นดาวดวงใหม่ที่มีความสามารถทางด้านกีฬา ก็ใช้คำว่าดาวก็ได้ค่ะ แต่คำว่าดาวนะคะ ถ้าเราแต่งประโยคใหม่ลองดูใหม่นะ มันก็จะทำให้เห็นถึงความหมายที่มันหลากหลายขึ้นได้ด้วยนะคะ อย่างเช่น ร้านนี้ ได้ดาวถึง4ดาวด้วยกัน ร้านนี้นะคะ ถ้าเราใช้คำว่ามันได้อันดับ4ดาว มันหมายความว่ามันถูกจัดอันดับขึ้นมาค่ะ มันคือ rating or ranking นะคะ มันมักจะใช้กับร้านอาหารหรือโรงแรมที่มีการจัดระดับจัดคุณภาพของเขา แต่ถ้าสมมุติว่าเราแต่งประโยคใหม่นะคะว่า ลูกของคุณเป็นดาว ในที่นี้มันอาจจะแปลได้สองอย่างนะคะ คือ ลูกของคุณเนี่ยเป็นดาวโรงเรียน ดาวมหาวิทยาลัย ดาวมหาลัย ซึ่งหมายถึงคนที่มีชื่อเสียงหรือ หน้าตาดีหรือเป็นที่ยอมรับจากสถาบันการศึกษา ก็คือ famous and beautiful person from school or university นะคะ แต่นี้อีกความหมายหนึ่ง มันอาจจะเป็นไปได้นะคะว่าลูกของคุณเป็นดาวคือดาวซินโดรม ซึ่งมันคืออาการป่วยชนิดหนึ่ง แต่คนไทยไม่ค่อยจะพูดคำนี้ออกมาแบบ เต็มๆคำนะคะ มักจะพูดสั้นๆว่าเป็นดาวเฉยๆ ดังนั้นลูกของคุณเป็นดาวมันอาจจะหมายความได้ถึงสองความหมายนั่นเอง เป็นยังไงบ้างคะ แค่สองคำเองนะ แค่คำว่าไฟกับคำว่าดาว แค่นี้ก็รู้สึกว่า เอ๊ะทำไมแค่สองคำแค่นี้ก็มีความหมายเยอะแยะอย่างนี้ละ อย่าเพิ่งท้อค่ะ ไปกันต่อ ตัวอย่างที่สามนะคะ เขามีท้อง คำว่าท้องจากประโยคนี้นะคะ ถ้าใช้กับผู้ชายก็ไม่น่าจะสร้างความสับสนหรือเข้าใจผิดอะไรได้นะคะ เพราะว่าเราจะเข้าใจทันทีละเลยค่ะว่ามันคืออวัยวะหนึ่งของร่างกายหรือ stomach นั่นเองนะคะ แต่ถ้าใช้กับผู้หญิงล่ะ มันจะเกิดความสับสน แล้วก็เกิดสองความหมายขึ้นมาทันที ก็คือคำว่า stomach หรือ to be pregnant ก็ได้ เพราะฉะนั้นเขามีท้องเขาในที่นี้เขาผู้หญิงหรือเขาผู้ชาย และใช้กับความหมายไหน เราจะต้องใช้ออกมาให้มันดีๆค่ะ ตัวอย่างที่สี่นะคะ เขาชอบร้อง ถ้าใครชอบดูข่าวช่วงนี้อาจจะได้เจอคำนี้บ่อยนะคะ แล้วก็อาจจะสับสนด้วยว่า ร้องคำว่าร้องเนี่ยมันคือร้องอะไร เพราะว่าจริงๆแล้วคำว่าร้องนะคะ มันมีได้หลายความหมายเช่นเดียวกัน ความหมายแรกนะคะ ความหมายที่หนึ่งอาจจะหมายถึงการส่งเสียงดัง การตะโกน to shout or to yell ก็ได้ แต่ร้องอีกความหมายที่สองมันอาจจะหมายถึงร้องไห้ก็ได้นะคะ to cry แต่ว่าความหมายที่สามมันอาจจะเป็นการร้องเพลง to sing ซึ่งคนที่ทำอาชีพนี้ก็จะเรียกว่านักร้อง แต่สำหรับคำนี้ที่ใช้ในข่าวบ่อยๆ คือความหมายนี้นะคะ ร้องที่สี่เนี่ยหมายถึงร้องเรียน to complain or to express dissatisfaction มันก็เลยส่งผลให้คำว่านักร้องเกิดการเปลี่ยนแปลงความหมายนะคะ จาก singer กลายเป็น complainant ไปด้วยนะคะ ตัวอย่างที่ห้านะคะ เป็นตัวอย่างสุดท้าย ปีนี้ยังขายไม่ออกเลย อันนี้เหมือนกับจะแต่งประโยคให้ตัวเองนะคะ <laughs> ไม่น่าเชื่อนะคะว่าแบบคำว่าขายจริงๆแล้วเนี่ยมันแปลง่ายมาก ขายเนี่ยแปลว่า to sell แต่ในประโยคนี้มันมีความหมายได้หลากหลายนะคะ ความหมายที่หนึ่งขายในที่นี้มันอาจจะหมายถึงการซื้อขายแลกเปลี่ยน to sell นั่นเองนะคะ ขายไม่ออกก็คือยังขายสินค้าไม่ได้เลยแม้กระทั่งสักชิ้นหนึ่งนะคะ still haven't been able to sell a single item นะคะ แต่ว่าความหมายที่สอง ขายเนี่ยมันหมายถึงการมีแฟน การแต่งงานค่ะ ดังนั้นปีนี้ยังขายไม่ออกเลย means this year I'm still single and I'm still unmarried ก็ได้นะคะ ในบางสถานการณ์เนี่ย เราอาจจะเจอคำว่าขายไปประกอบหรือว่าไปใช้กับคำอื่นก็ได้ อย่างเช่นคำว่า ขายสวย ขายขำ ในที่นี้เราจะแปลว่า to sell beauty or to sell funny มันก็พอจะถูๆไถๆได้นะ แต่จริงๆแล้วการใช้คำว่าขายสวย มันคือการรักษาภาพลักษณ์ให้ดูสวยตลอดเวลามันเป็นสแลงนะคะ ขายสวย means maintaining an image of beauty at all times ต่อมาค่ะคือคำว่าขายขำ ขายขำคือการสร้างเสียงหัวเราะ โดยที่เราจะไม่แคร์ค่ะว่าภาพลักษณ์ของเราจะเป็นยังไงนะคะ ขายขำ means creating laughter without caring about what the image will be like ท่านผู้ฟังล่ะคะ ขายสวยหรือขายขำคะสำหรับดิฉันนะคะ ขายอะไรก็ได้ก็ขายไปก่อนค่ะ เพราะว่าดิฉันกลัวจะขายไม่ออกนั่นเองนะคะ คำหลายความหมายเนี่ยมันสามารถที่จะสร้างความสับสน หรือสร้างความเข้าใจผิดได้หากประโยคหรือบริบทมันไม่ชัดเจน แต่ถึงอย่างไรมันก็สามารถที่จะแก้ไขได้ด้วย วิธีการหลากหลายนะคะ อาจจะมีการอธิบายเพิ่มเติม หรือผู้ฟังเนี่ยถ้ารู้สึกสับสนหรือเข้าใจผิดจริงๆ อาจจะถามเพื่อความชัดเจนก็ได้ในการสนทนา If you want to avoid misunderstandings from words with many meanings, you should do this. เดี๋ยวเราจะมีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะคะว่าเราจะแก้ไขปัญหาได้ยังไง 1. ใช้คำให้ตรงความหมายค่ะ Use words that match the meaning. ข้อ 2 ใช้บริบทช่วยให้ชัดเจนนะคะ Choose words with clear meaning or use context to make it clear. 3. ใช้คำร่วมกับคำอื่นให้ถูกต้องค่ะ Use words correctly in combination with other words. เช่น คำว่าร้องจะร้อง อะไรล่ะคะ ร้องตะโกน ร้องเพลง ร้องไห้ ร้องเรียน ร้องโอย เป็นต้นนะคะ 4. อธิบายให้มันยาวขึ้นค่ะ Give a longer explanation. ยิ่งสั้นมันก็ยิ่งเข้าใจผิดได้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องขยายยืดยาวออกไปเพื่อให้ความเข้าใจผิดมัน น้อยที่สุด เป็นยังไงบ้างคะวันนี้ได้เรียนรู้คำที่มีหลายความหมายและมีผลกระทบต่อการสื่อสารแล้วก็สร้างความเข้าใจผิดได้นะคะ Have fun with Thai today is over. เวลาดีๆของ Have Fun with Thai ของเราหมดลงแล้วนะคะวันนี้ เราได้เรียนเกี่ยวกับความเข้าใจผิดจากหลายคำ ซึ่งแต่ละคำก็จะมีหลายความหมาย อาทิตย์หน้านะคะ ดิฉันจะลองหาตัวอย่างความเข้าใจผิดจากสาเหตุอื่นๆ มาแชร์ให้ท่านผู้ฟังอีกนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้ารับรองว่าจะมีเกร็ดความรู้ภาษาไทยดีๆ ที่จะช่วยให้คุณหรือใครๆได้เรียนได้รู้ได้สนุกและ have fun ไปด้วยกันค่ะ ดิฉันณฐญธร อินทรกำแหง วันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ See you next time.